โย่ทราบวันนี้วัยรุ่นเมกานะ วันนี้ก็จะมา เขาเรียกอะไรจัดอันดับ รถ บิ๊กไบค์ราคาไม่เกิน 200,000 นะ ราคาประมาณแบบ 200,000 ต้นๆนะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกัน อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ พอดีเป็นแผลใน กระพุ้งแก้ม โอ้พี่ตำรวจ ก็อย่างแรกก็คือ อันดับที่ 5 นะ ให้เป็น นินจา 300 กับ นินจา 400 นะ ก็ราคามันก็จะอยู่ประมาณ เดี๋ยวนี้ผมเห็นนินจา 300 ราคาจะอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 ต้นๆนะ ราคาไม่ถึง 200,000 ส่วนนินจา 400 ราคามือสองก็อยู่ประมาณแสนต้นๆนะ แสนต้นๆถึงแสนกลางๆ ไอ้ที่ให้มันติดอันดับ 5 เพราะอะไร ก็เพราะว่ามัน เป็นรถที่ซีซีน้อยสุดในที่ผมจัดอันดับมานะ เราไปที่อันดับที่ 4 ก็คือ เดี๋ยวครับกันรถกัน อันดับที่ 4 คือ Ninja MT07 นะ ของ yamaha นะ ส่งเข้าประกวด ไอ้ที่ผมจัดอันดับมานี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ความชอบของผมด้วยแหละ ราคาก็มัน MT07 ราคาก็จะอยู่ประมาณนัก 160,000 ประมาณ 160,000 ต้นๆนะ 160,000 60,000 นะ ถึง 180,000 นะ จากที่ไปดูเซอร์เวย์ราคามาแล้วนะ แล้วก็ ไปที่อันดับที่เท่าไหร่วะ อันดับ 4 อันดับ 3 CBR 650F นะ ต้องบอกเลยว่าตัวนิยมนะ ตัวนี้ แต่มันมี CBR 650R ผมไม่รู้ ผมยังไม่ได้เช็คราคา 650R เนี่ยเหมือนกันนะว่าราคามันจะ ตกมาถึงเท่าไหร่นะ ไอ้ที่ผมราคา 200,000 นี่คือมือสองนะ ต้องบอกไว้อย่างนี้ ที่ไม่เกิน 200,000 ก็ราคาก็อยู่ไล่เลี่ยกันฮะ ประมาณ 160,000 ถึง 180,000 จากเช็คราคาในดีเจริญยนต์มานะ แต่ดีเจริญยนต์ไม่ค่อยเอามาขายแล้ว 650F อะ แล้วก็ ไปอันดับที่ 2 เลยฮะ เฮ้ย อันดับ2นี่ว่ะ เฮ้ยเอ้ยมาผิดทางอีก มาได้ป่าวะ มาได้ ขออนุญาตนะครับ ร้านยาเปิดไหมเนี่ย เปิดวะ ซื้อยาแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ไปที่กันอันดับที่2ใช่ไหม ผมให้เป็น Z800 นะ ต้องบอกเลยว่า Z800 นี่เป็น Naked Bike ที่ผมชื่นชอบมากๆนะ ถามว่าทำไมตอนนั้นถ้าถามว่าทำไมผมชอบแล้วทำไมผมไม่ซื้อผมมองว่า R6 มันสวยกว่าไงผมชอบ R6 มากกว่าไง แล้ว R6 มันแรงกว่าด้วยขิงหน่อย ไว้ขิงกันหน่อย หยอกหยอกหยอก อันนี้จริงผมก็เกือบได้ซื้อ 650F นะแล้วก็ Z800 แต่ตอนนั้นผมมองว่า R6 มันมีระบบ safety ที่ดีกว่า แล้วก็ มันด้วยความใหม่กว่าสดกว่านั่นแหละครับ มันมีพวก traction control โหมดขับขี่ผมก็เลยเลือกซื้อเจ้า R6 มาไงครับผม อันดับหนึ่งก็คือ MT 09 ความชอบล้วนๆนะ MT 09 เดี๋ยวขอซื้ออันนี้แป๊บ เดี๋ยวมาพูดถึง MT 09 กันต่อ มาเรามาพูดถึง MT 09 ด้วยกัน ว่าทำไมอันนี้จริงราคามันอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆนะแต่ผมให้เป็นระดับหนึ่งโห น้ำขึ้นมาเยอะว่ะ ก็คือ จากที่ผมเคยไป test มานะ รุ่นอื่นผมเคยขับแต่ CBR 650R นะ แต่มันเทียบ F ได้เปล่าไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจนะ ว่า สไตล์แบบไงสไตล์มันเหมือนกันหรือเปล่านะ แบบเขาเรียกอารมณ์การขี่อ่ะผมไม่เคยขี่ 650F นะด้วยความผมเคยขี่ MT07 นะ ผมเลยให้เอ้ย MT09 ดิ ผมเลยให้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า มันขี่สนุกนะ torque ต้นมันเยอะนะ แล้วมันก็มีพวกโหมดขับขี่ traction control ที่คอยช่วยเรานะ เวลาแบบเจอพวกฝนถนนอะไรแบบอย่างนี้เนาะ ถามว่าเป็นรถที่ขี่สบายด้วยนะ เพราะมันเป็น naked bike นะ แล้วก็ด้วยเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งใน list นี้นะ ถ้าใครข้องใจ อะไรก็ ทักมานะ เจอกันได้หยอกหยอกหยอกห้าวจังเลยกูเนี่ย ก็ถ้าจัดอันดับอะไรไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ